สวัสดีครับมาดู พอดีมีพี่เอาพระมาให้นะครับเอาพระมาปล่อย เราก็ช่วยไว้นะครับอันนี้เป็น52 52ป้ายเหลืองนะครับ52ป้ายเหลือง เป็นภาพที่นิยมนะหายากด้วย52ป้ายเหลืองบานนี้น่าจะประมาณขนาด ประมาณ2นิ้ว ประมาณ2นิ้ว อันนี้เอา 1,500 นะครับพร้อมเลี่ยมกันน้ำเนี่ย 1,500 ป้ายเหลือง2นิ้ว ตรงนี้จะประมาณ ใหญ่ขึ้นมาใหญ่กว่า ห้อยคอทั่วไปหน่อยหนึ่งนะครับประมาณนิ้ว ครึ่งประมาณนิ้วครึ่งเนาะประมาณนิ้วครึ่ง ประมาณนิ้วครึ่งใช่ประมาณนิ้วครึ่งสูงนิ้วครึ่งนะกว้างก็ประมาณนิ้ว2แล้วประมาณนี้นะครับ ห้อยคอป้ายเหลืองอันนี้ 1,800 นะอันนี้ กำลังดีนะกำลังเหมาะ แล้วแต่คนชอบนะครับ 1,500 1,800 อันนี้รูปหล่อปี39นะครับอันนี้หายาก รูปหล่อ ปี39อันนี้เอา 1,500 บาทพร้อมเลี่ยมกันน้ำ หายากนะนี่เพิ่งจะเจอ เป็นองค์ที่2แล้วเนี่ยที่ตั้งแต่ที่ขายมา นั่งเต็มองค์ปี63ภาพสีมีเขี้ยวไหมเนี่ยมีเขี้ยวหน่อย มีเขี้ยว600 บาทนะครับภาพสีนั่งเต็มองค์ปี63
เขาอาจจะเหมือน
ปี62นั่งกระดานนะเอา600 บาทพร้อมส่งอันนี้รูปถ่ายนี้พร้อมส่งทั้งคู่นะครับบานละ600 52ป้ายเหลือง อันนี้ 1,800 นะครับอันนี้ 1,500 รูปหล่อปี39 1,500 นะครับ มีแค่นี้นะครับพอดีพี่เขาวิ่งมาก็ ขายดิบๆเลยสด <coughs> ขายเลยดีกว่านะครับใครสนใจก็ทัก ไลน์มาได้นะครับดู ที่หน้าช่อง YouTube ก็ได้ครับมี LINE ID อยู่แปะไว้อยู่นะครับ ใครสนใจก็ทักมานะครับสวัสดีครับ